Mister K สตูดิโอ ภูมิใจเสนอ Straw Dogs อุบัติการณ์เหี้ยม หนังในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เป็นหนังแนวระทึกขวัญ ใครที่ชอบหนังแนวนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ในป่าเขาในเมืองแบ็ควอเตอร์ มีกลุ่มชายที่ชอบการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ มีทั้งหมดสี่คน เจ้าถิ่นประจำเมือง ที่ออกมาล่าสัตว์เป็นประจำ และจะตัดเขากวางเพื่อเอาไปประดับหน้ารถ ตัดฉากมาที่คู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่กำลังเดินทางมายังเมืองแบ็ควอเตอร์ เอมี่ที่มีอาชีพนักแสดงในรายการทีวี ส่วนเดวิดเป็นนักเขียนบทหนัง โดยพวกเขาทั้งคู่จะมาอาศัยอยู่ที่นี่และเมืองนี้ เอมี่ที่เคยอยู่อาศัยตั้งแต่เด็ก ส่วนเดวิดก็เป็นเด็กในกรุงไม่ค่อยได้ออกมานอกเมืองสักเท่าไหร่ ทั้งคู่ได้เข้าไปหาอะไรกินกันก่อนที่จะเข้าบ้าน และร้านอาหารประจำของเอมี่ พวกเขานั่งกินอาหารได้สักพัก ก็มีชายคนหนึ่งเดินมาทักทายเอมี่ นั่นก็คือชาลี หนุ่มหล่อล่ำได้ทักเอมี่ ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยนะ ก่อนที่เธอจะแนะนำเดวิดสามีของฉัน ส่วนชาลีก็เป็นคนประมูลในการซ่อมหลังคาโรงนาที่โดนพายุถล่ม เป็นบ้านและโรงนาที่ทั้งคู่ต้องเข้าไปอยู่ โรงนาของพวกคุณอยู่ในสภาพแย่มาก เพราะโดนพายุถล่ม พวกเราจะสร้างหลังคาใหม่ให้คุณเสร็จภายในสามอาทิตย์ หลังจากคุยกันเสร็จ เดวิดก็เดินไปที่เคาน์เตอร์บาร์ ชาลีและเอมี่ได้นั่งคุยกัน ดูเหมือนพวกเขาจะสนิทกันมาก ส่วนคนนี้ก็เป็นโค้ชอเมริกันฟุตบอล เป็นนักเลงอารมณ์ร้อนและห่วงลูกสาวมาก คนนี้เจเรมี่ชายสติไม่ค่อยดี ที่โค้ชไม่ชอบชี้หน้าเอามากๆ เพราะว่าเขาชอบไปเกาะแกะลูกสาวของโค้ช เจเรมี่โดนโค้ชไล่ออกจากร้าน เพราะว่าเอาหมาเข้ามาด้วย หลังจากนั้นเดวิดได้สังเกตเห็นรูปที่ติดบนผนัง เห็นรูปเอมี่และชาลีถ่ายรูปคู่กันสมัย high school และทั้งคู่ก็เป็นแฟนกันสมัย high school ด้วย เป็นคู่ฮอตของโรงเรียน ชาลีก็เป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่โด่งดังในโรงเรียน ส่วนเอมี่ก็เป็นสาวสวยประจำโรงเรียนเช่นกัน ตอนนี้โค้ชเริ่มเมาเริ่มอาละวาดในร้าน จนนายอำเภอต้องเข้ามาห้าม และให้โค้ชออกจากร้านไป หลังจากทั้งคู่ได้กินข้าวเสร็จ เอมี่และเดวิดก็ได้ขับรถไปที่บ้านที่พวกเขาต้องมาอยู่อาศัย พอมาถึงเดวิดก็ชอบมันมาก เพราะว่าบ้านทั้งสงบและสวยมาก เหมาะที่เขาจะมาทำงานเขียนบทหนัง อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองและสงบไม่มีความวุ่นวาย แต่สภาพโรงนาต้องแก้ไขหลังคาเป็นอย่างมาก เพราะมีพายุถล่ม โดยมีพวกชาลีจะเข้ามาซ่อมให้ ตอนนี้ทั้งคู่ได้เดินสำรวจบ้านและโรงนาส่วนไหนบ้างที่จะต้องซ่อมพ่อของเอมี่เป็นคนที่ชอบล่าสัตว์มากและมีปืนประดับเต็มบ้านแถมยังมีกับดักหมีในการจับสัตว์ใหญ่ด้วยพอรุ่งเช้าเดวิดและเอมี่ก็เกิดสะดุ้งตื่นขึ้นมาพรรคพวกของชาลีที่มาแต่เช้ากำลังซ่อมหลังคา เดวิดจึงเดินไปหาพวกเขาและได้บอกกับพวกเขาว่าขอให้พวกเขามาสายกว่านี้ได้ไหมเพราะมันเช้าเกินไป ชาลีก็ตอบตกลงและเขาก็ได้แนะนำเพื่อนให้เดวิดได้รู้จัก คนแรกชื่อบิ๊กคนที่สองชื่อคิดคนที่สามชื่อนอร์แมน ทั้งหมดเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนและเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลสมัยเรียนด้วยพวกเขาจึงสนิทกันจากทั้งคู่ได้พูดคุยกันเสร็จเดวิดก็เดินเข้าบ้านและไปเขียนบทหนังต่อหลังจากนั้นได้สักพักก็เห็นบิ๊กเดินเข้ามาในบ้านเปิดตู้เย็นหาอะไรกินเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง จนเดวิดต้องตกใจ เขาได้ถามเอมี่เพื่อนคุณทำแบบนี้ประจำเลยหรือเปล่าที่เขาเดินเข้ามาในบ้านทำเหมือนบ้านตัวเองมี่ก็ได้ตอบไปว่า พวกเราไว้ใจกันมากเราไม่ล็อกประตูบ้านด้วยซ้ำ ตอนนี้พวกชาลีก็จะกลับแล้วเดวิดได้เดินไปคุยกับชาลี ยังไม่เที่ยงเลยนะพวกนายจะกลับแล้วเหรอ พวกเราจะออกไปล่าสัตว์กันโทษทีผมนึกว่าผมบอกเรื่องนี้กับคุณไปแล้ว คนแถวนี้นิยมล่าสัตว์กัน เดวิดก็ได้บอกไปว่าก็ไม่เป็นไรถ้าพวกคุณสามารถทำหลังคาให้เสร็จภายในที่กำหนดได้ชาลีก็ได้ชวนเดวิดไปล่าสัตว์ด้วยกัน แต่เดวิดก็ต้องปฏิเสธไปไว้คราวหน้าก็แล้วกันตัดฉากมาที่โต๊ะสนุกกลุ่มพวกชาลีและนายอำเภอนั่งดื่มและแทงสนุกกันอยู่นอร์แมนได้พูดขึ้นว่าพวกเขาจะจ่ายให้เราเท่าไหร่กันดูเหมือนพอจะมีเงินที่จะจ่ายให้พวกเราเยอะพอสมควร และนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องการ คิดก็ได้เปิดเรื่องคุยถึงเอมมี่ เอมมี่สมัยเรียนเป็นเด็กสาวที่สวยพอมาเห็นตอนนี้เธอก็ไม่ต่างจากเดิมเลยเธอยังสวยและเซ็กซี่เหมือนเดิม ตัดฉากมาที่เอมมี่และเดวิดที่กำลังจะเข้านอน เดวิดเดินเข้าไปเปิดตู้เสื้อผ้าก็เจอกับแมวที่เอมมี่ชอบเลี้ยงไว้ดูเหมือนเดวิดจะไม่ค่อยชอบแมวสักเท่าไหร่ตัดฉากมาที่บาร์แห่งหนึ่งโค้ชที่กำลังโม้เรื่องของตัวเองอยู่ หลังจากนั้นโค้ชก็ได้คุยกับเดเนียลพี่ชายเจเรมี่ชายสติไม่ดีดูน้องชายนายด้วย วันนี้เขาอยู่กับสาวๆนายควรดูแลเขาให้ดีๆหน่อยนะ นายอำเภอที่อยู่ในร้านด้วยต้องบอกโค้ชไปว่าจะไม่มีใครทำอะไรเจเรมี่ได้เข้าใจไหมโค้ช และโค้ชก็ได้เดินไปหาเดเนียลและบอกกับเขาอีกรอบว่าถ้าเจเรมี่เข้าใกล้ลูกสาวฉันมากกว่านี้ฉันจะจัดการเขาแน่ แดเนียลก็ได้ตอบไปว่าถ้าน้องชายผมเขาทำผิดจริงผมจะส่งเขาไปโรงพยาบาลบ้าแน่นอนผมรับปาก ตัดฉากมาตอนเช้าที่เอมี่กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ก็มีรถของพวกชาลีที่เข้ามาซ่อมหลังคาโรงนาชายทั้งสี่คน เห็นข้างหลังของเธอก็จ้องแบบไม่ละสายตาจนนอร์แมนต้องบีบแตรให้เธอรู้ตัวและหลบเข้าข้างถนน ตอนนี้เหมือนกลุ่มของชาลีจะหลงเธอมากเอมี่ได้เข้ามาในบ้านและบอกกับเดวิดว่า พวกเขาทำท่าทางไม่ดีกับฉันเลย แต่เดวิดก็ไม่คิดอะไรมากก็แค่บอกไปว่า พวกเขาก็แค่เห็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่ก็แค่นั้น วันนี้กลุ่มของชาลีก็เลิกงานเร็วเหมือนเดิม ส่วนเดวิดก็จะเข้าไปในเมืองเพื่อไปโทรศัพท์เพราะที่บริเวณนี้ไม่มีสัญญาณมือถือเลยชาลีก็ได้แนะนำไปว่า จุดที่รับสัญญาณดีที่สุดในเมืองนั่นก็คือร้านแบ็กกี้ เดวิดได้เข้าไปในเมืองคนเดียวส่วนเอมี่ก็อยู่ในบ้านตามลำพัง เดวิดขับรถมาก็มาเจอกับรถของพวกชาลีที่ขับช้าเอามากๆเขาได้ขับตามมาเรื่อยๆจนนอร์แมนให้สัญญาณให้เดวิดแซงไป จนเกือบชนรถขนไม้ดีที่เดวิดหักหลบทัน เดวิดได้เข้ามาในเมือง และรอช่างกำลังเปลี่ยนล้อเขาก็เห็นเด็กสาวคนหนึ่ง เดินเข้ามาคุยกับเจเรมี่ และนี่ก็คือลูกสาวของโค้ชเจเรมี่ที่สติไม่ค่อยดีทั้งคู่ได้คุยกัน จนเดเนียลพี่ชายของเจเรมี่ต้องให้ลูกสาวของโค้ชออกห่างจากเขา เดี๋ยวเจเรมี่เดือดร้อน เดเนียลได้บอกกับเจเรมี่ว่านายควรอยู่ห่างจากตัวเธอให้มากกว่านี้ถ้าโค้ชมาเห็นเข้าเป็นเรื่องแน่ ส่วนเจเรมี่ก็ตอบไปว่าเธอเป็นแฟนฉันพวกเราแค่คุยกัน เดเนียลก็ต้องบอกเขาให้รู้ว่าเธอไม่ใช่แฟนของนาย เธออายุเพียงแค่สิบห้าเองห้ามไปยุ่งกับเธอโดยเด็ดขาดตัดฉากมายังโบสถ์แห่งหนึ่งที่อยู่ในเมืองที่ทุกคนจะเข้ามาสวดมนต์กัน รวมทั้งเดวิดและเอมี่ที่เข้ามาสวดมนต์ครั้งนี้ด้วยพอเดวิดนั่งได้สักพักเดวิดก็ขอตัวเดินออกมามานั่งรอเอมี่อยู่บนรถหลังจากนั้นชาลีก็เดินมาหาเขาเห็นคุณเดินออกมาข้างนอกคุณเบื่อคำเทศหรือเปล่า ไม่แค่ผมไม่ศรัทธาเรื่องศาสนาพระเจ้าชาลีได้ฟังอย่างนั้นเขาก็รู้สึกไม่พอใจเดวิด และบอกเดวิดไปว่าเมื่อคุณมาถึงเมืองนี้และคุณก็คิดว่าตัวเองดีวิเศษกว่าชาวเมือง คุณควรเคารพและให้เกียรติบาทหลวงในการเทศคุณไม่ควรลุกหนีออกจากงานแบบนั้นถ้างั้นผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินจากกันไปเดวิดก็ได้บอกว่า มีบางอย่างในคัมภีร์ที่ผมเชื่อนะจงอย่าอยากได้ภรรยาของคนอื่นชาลีก็ได้ตอบไปว่าแต่ถ้าภรรยาคนอื่นอยากได้เราแล้วเราต้องทำยังไง เอมี่ก็ออกมาจากโบสถ์แล้วพวกเขาก็แยกย้ายกัน พวกเขาก็ได้ไปงานที่ในเมืองจัดขึ้น งานปิกนิกมีทั้งดนตรีอาหารการกินครบทุกอย่าง เดวิดและเอมี่ก็มาเจอชาลีในงานนี้อีกรอบ พวกเขานั่งคุยกับเพื่อนในสมัยเรียน เจเรมี่ก็ได้เดินมาคุยกับลูกสาวโค้ช จนโค้ชเข้ามาหาเรื่องเขาและทำร้ายเขา ฉันไม่อยากทำร้ายนาย แต่ฉันต้องการปกป้องครอบครัวของฉัน นายต้องเข้าใจนะ จนเอมี่และชาลีต้องเข้ามาห้ามโค้ชไม่ให้ทำร้ายเจเรมี่ เดวิดจึงเข้าไปหาเธอและให้เธอกลับมายังรถ และบอกกับเธอว่าคุณไม่ควรไปยุ่งกับเขาแบบนั้น คุณจะเจ็บตัวเอาเปล่าๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถกลับบ้านไป ในคืนที่พวกเขาที่กำลังจะเข้านอน เดวิดได้เดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า เขาเห็นแมวที่เอมี่เลี้ยงไว้ ถูกแขวนคอในตู้เสื้อผ้า เดวิดก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้บอกเอมี่ เขาปิดตู้เสื้อผ้า แล้วเดินมาที่เตียง เอมี่เห็นอาการของเดวิด เธอจึงถามไปว่าคุณเป็นอะไร แต่เดวิดก็ไม่ยอมบอกเธอ จนเธอต้องเดินไปเปิดตู้ แล้วเห็นแมวที่ตัวเองเลี้ยงถูกแขวนคอ เธอตกใจเป็นอย่างมาก ทั้งคู่จึงได้มานั่งคุยกันว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่ ตอนนี้เอมี่สงสัยกลุ่มของชาลีมากที่สุด แต่เดวิดกลับมองว่าพวกเราไม่ได้ล็อกประตูบ้าน อาจจะเป็นใครก็ได้ เอมี่เริ่มจะกลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้น เธอได้ไปเปิดตู้เซฟและได้เอาปืนของพ่อเธอออกมาเก็บไว้กับตัว เพื่อที่จะป้องกันตัวเอง ว่าคราวหน้าพวกมันอาจจะทำมากกว่านี้ แต่เดวิดกลับมองว่าเอมี่คิดมากเกินไป พอตอนเช้าพวกชาลีก็มาทำงานเหมือนเดิม เดวิดจึงเข้าไปหาพวกเขา และชวนพวกเขาเข้ามาในบ้าน เพื่อให้พวกเขาช่วยเปิดกับดักหมีทิ้งไว้ เดวิดอยากจะแขวนโชว์ในห้องรับแขก ส่วนเอมมี่ก็เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ และทำทีจะให้อาหารแมว เพื่อดูอาการของพวกชาลี เธอถามทุกคนเห็นแมวฉันไหม ฉันจะให้อาหารมัน แต่ทุกคนก็ไม่พูดอะไร ชาลีจึงเปลี่ยนเรื่องคุยและชวนเดวิด พรุ่งนี้พวกเราจะไปล่าสัตว์กัน คุณไปด้วยไหม แต่สุดท้ายเดวิดก็ตอบตกลงไปว่าเขาจะไปล่าสัตว์กับพวกชาลี งั้นพวกเราจะแวะมารับคุณพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน ราวๆเจ็ดโมงครึ่ง แต่อาการของเอมี่ก็ไม่พอใจที่เดวิดต้องไปล่าสัตว์กับพวกชาลี วันต่อมาพวกเขาก็ไปล่าสัตว์กัน แต่ชาลีไม่ได้มาพร้อมกับพวกเขา บิ๊กได้บอกกับเดวิดว่า ชาลีจะไปเจอเราที่ป่าเลย จะไปรอที่นั่น พอมาถึงชาลีก็ได้สอนเดวิดในการใช้ปืน และพวกเขาก็เดินเข้าไปในป่าเพื่อที่จะล่าสัตว์ ชาลีจึงขอแยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อไปดูรอบๆ แต่ก่อนไปเดวิดได้บอกกับทุกคนว่า มีคนบุกรุกเข้าไปในบ้านของพวกเราและฆ่าแมวเราตาย ชาลีก็ได้บอกไปว่าโลกนี้บางทีมันก็โหดร้าย หลังจากนั้นทุกคนก็เดินแยกย้ายกันไป และเดวิดก็ได้เดินไปเรื่อยๆ เดินออกจากกลุ่ม เขามองไม่เห็นคนอื่นๆ ก่อนที่จะมีลูกปืนยิงเฉียดหัวเขาไป คิดและบิ๊กจึงวิ่งมาดูเขา ผมต้องขอโทษด้วย เพราะเมื่อกี้ผมเห็นกวางวิ่งมาทางนี้ ผมจึงตัดสินใจยิง ตัดฉากมาที่บ้านของเอมี่ ที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ ก็มีเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน เธอได้แต่งตัวและเดินออกไปเปิดประตู ก็พบกับชาลี เธอจะปิดประตู แต่ชาลีก็ไม่ให้ปิด ชาลีจึงขอเข้าไปในบ้าน แต่เอมี่ก็ไม่ยอม แต่สุดท้ายชาลีก็เดินเข้ามาในบ้านอยู่ดี เอมี่ได้บอกว่า เดวิดจะกลับบ้านแล้ว นายควรออกจากที่นี่ซะ แต่ชาลีก็ไม่ไปอยู่ดี ก่อนที่ชาลีจะเดินตรงมาหาเธอ และข่มขืนเธอ หลังจากข่มขืนเธอเสร็จ นอร์แมนก็เข้ามาในบ้าน เขาก็ข่มขืนเธอต่ออีกคน ชาลีต้องมานั่งดูในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ลึกๆแล้วชาลีก็เป็นห่วงเธอ ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเธอแบบนี้ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยให้เลยตามเลย ตัดฉากมาที่เดวิด ที่เดินออกล่าสัตว์จนตัวเองถูกเพื่อนของชาลีทิ้ง ต้องมาโบกรถข้างทาง จนมาเจอรถนายอำเภอ เขาได้ขึ้นรถนายอำเภอไป เพื่อที่จะกลับบ้าน เดวิดมาถึงบ้าน เขาเข้ามาในห้องนอน ก็เห็นเอมี่นั่งร้องไห้ แต่เธอก็ไม่ยอมบอกอะไร เดวิดก็ได้บอกว่า เพื่อนของคุณทิ้งผมไว้ในป่า ผมจะไล่พวกมันออก ไม่ต้องมาทำงานซ่อมหลังคาอีก เอมี่ก็ได้บอกกับเดวิดว่า เธออยากจะออกจากที่นี่ ออกจากเมืองนี้ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แต่เดวิดก็ต้องปฏิเสธเธอไป พอเราจะอยู่ที่นี่ เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เอมี่ฟังผมนะ เราจะไม่ยอมให้ถูกไล่ออกจากบ้านของเราโดยเด็ดขาด แต่เอมี่ก็ไม่ยอมบอก ถูกชาลีและนอร์แมนข่มขืน จนช่วงเช้า พวกชาลีก็มาซ่อมหลังคาเหมือนเดิม ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดวิดจึงเรียกชาลีมาคุยเรื่องการซ่อมหลังคา เดวิดจะให้พวกเขาไม่ต้องมาทำงานอีก และจะจ่ายให้พวกเขา ห้าพัน เหรียญ ทั้งค่าแรงและค่าของที่พวกเขาซื้อมา หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกจากบ้านไป เอมี่ได้คุยกับเดวิดว่า เราไปกันเถอะ ถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่ในเมืองนี้ เราต้องปรับตัวหาพวกเขา เราต้องทำในคืนวันศุกร์ นั่นก็คือเราต้องไปดูการแข่งขันฟุตบอล เดวิดและเอมี่ก็ได้ไปดูการแข่งขันฟุตบอล ในขณะนั้นลูกสาวของโค้ชก็ได้มาคุยกับเจเรมี่ เธอจึงชวนเจเรมี่ไปเดินเล่นกัน ส่วนเอมี่ก็เห็นพวกชาลีก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา เธอเห็นแต่ภาพที่เธอโดนข่มขืนในหัวเต็มไปหมด ตัดฉากมาที่ลูกสาวโค้ชและเจเรมี่ที่ตอนนี้ทั้งคู่อยู่สองต่อสอง ส่วนโค้ชที่ยืนดูอยู่ข้างสนาม ก็ไม่เห็นลูกสาวตัวเองในทีมเชียร์ลีดเดอร์ เขาจึงเข้าไปถามเพื่อนๆของเธอว่าลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหน เพื่อนๆของเธอก็ไม่เห็นเหมือนกัน แต่ครั้งสุดท้ายที่เห็นเธอ ก็เห็นเธอยืนคุยกับเจเรมี่ โค้ชจึงเข้ามาหาในตัวอาคาร เพื่อตามหาเธอ เจเรมี่ได้ยินเสียงโค้ชเขาจึงตกใจและกลัวมาก เขากลัวลูกสาวของโค้ชส่งเสียงดัง จึงใช้มือปิดปากปิดจมูกเพื่อไม่ให้เธอส่งเสียงดัง จนเธอหายใจไม่ออกและแน่นิ่งไป ตัดฉากมาที่เอมี่ตอนนี้เธอรู้สึกไม่ไหวแล้ว เดวิดจึงต้องพาเธอกลับบ้าน ขณะที่ทั้งคู่กำลังขับรถกลับบ้านเจเรมี่ก็เดินออกมากลางถนนจนถูกรถพวกเขาชน เจเรมี่ได้รับบาดเจ็บและแขนของเขาหัก พวกเขาเห็นอย่างนั้นจึงได้โทรเรียกรถพยาบาลตัดฉากมาที่กลุ่มของชาลีที่ตอนนี้โค้ชเริ่มสติหลุดเพราะหาลูกสาวตัวเองไม่เจอ ชาลีได้ยินเสียงวิทยุขอความช่วยเหลือเรียกรถพยาบาลเจเรมี่ประสบอุบัติเหตุตอนนี้เขาอยู่ในไร่วินคอร์สนั่นก็คือบ้านของเอมี่นั่นเองเดวิดและเอมี่ได้พาเจเรมี่ไปที่บ้านเพื่อรอรถพยาบาลที่นั่นชาลีได้เดินไปบอกโค้ชว่า เจเรมี่อยู่ที่บ้านของเอมี่แต่ลูกสาวของโค้ชไม่เห็นมีใครแจ้งมา ทั้งหมดจึงออกเดินทางไปที่นั่นพอพวกเขามาถึงบ้านของเอมี่ชาลีจึงเข้าไปเคาะประตูบ้านและบอกให้เอมี่ส่งตัวเจเรมี่ออกมาแต่เธอก็ให้เขาไปซ่อนตัวบนบ้านถ้าเขาออกไปคงโดนซ้อมแน่นอน ก็ได้คุยกับชาลีว่าพวกเราให้ตัวเจเรมี่ไม่ได้จริงๆทำไมพวกนายต้องการตัวเขานักตอนนี้เจเรมี่จับตัวลูกสาวโค้ชไปตอนนี้เธอหายไปแต่ยังไงเดวิดก็ไม่ส่งเจเรมี่ให้พวกเขาแน่ๆตอนนี้โค้ชเริ่มสติแตกแล้วพวกเขาจะบุกเข้าไปในบ้านเพื่อจับเจเรมี่ออกมาพวกเขาได้เตรียมปืนที่จะบุกเข้าไปในบ้านพอสักพักนายอำเภอก็ขับรถมายังบ้านของเอมี่ นายอำเภอบอกให้ทุกคนวางปืนลง และเขาก็ไปยังประตูบ้านและได้คุยกับเดวิด และส่งตัวเจเรมี่ออกมาให้ผมผมสัญญาว่าพวกเขาจะไม่มีทางทำร้ายเจเรมี่ได้พวกเขาได้คุยกันได้สักพัก โค้ชก็เดินไปหยิบปืนตรงไปหานายอำเภอ และยิงใส่นายอำเภอจนเขาตายคาที่ ตอนนี้กลายเป็นความวุ่นวายพวกชาลีและโค้ชต้องจัดการคนในบ้านทั้งหมดเพราะพวกเขาเห็นพวกเราฆ่านายอำเภอต้องจัดการพยานสามคนในบ้านเดวิดจึงต้องรีบล็อกประตูหน้าต่างรอบบ้านตอนนี้พวกมันจะเข้ามาฆ่าสามคนในบ้าน พวกมันเริ่มพังประตูบ้านปาก้อนหินใส่หน้าต่างเดวิดจึงสั่งให้เอมี่ขึ้นไปข้างบนบ้านเอาปืนของพ่อคุณมาและยิงทุกคนที่ไม่ใช่ผม เดวิดได้จุดไฟเพื่อต้มน้ำมัน คีธได้พังหน้าต่างเข้ามาและเดวิดเห็นอย่างนั้นก็จับมือเขาใช้ปืนยิงตะปูยิงอัดเข้ากำแพงจนคอของเขาโดนกระจกขอบหน้าต่างบาดเลือดไหลไม่หยุดส่วนโค้ชก็โดนเดวิดใช้น้ำมันร้อนๆสาดเข้าเต็มหน้าเดวิดจึงเดินไปเปิดเพลงและเขาต้องลุกขึ้นสู้กับพวกมันถ้าเขาไม่สู้เขาและเอมี่ต้องโดนฆ่าตายแน่ๆ ตอนนี้ใครเข้ามาในบ้านเขาจะฆ่าให้หมด พวกชาลีจึงตัดสินใจขับรถชนบ้านเข้ามาส่วนนอร์แมนก็ทำการเผาโรงนาและจะปีนขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อไปจัดการเอมี่และเจเรมี่ ตอนนี้พวกมันเข้ามาในบ้านได้แล้ว โค้ดเดินถือปืนออกมาจากรถ เดวิดก็กดปืนไปที่พื้นและยิงไปโดนเท้าของโค้ด เดวิดหยิบปืนขึ้นมาและยิงโค้ดซ้ำไปอีกหนึ่งนัด บิ๊กก็เดินออกมาจากรถ เดวิดได้เล็งปืนไปที่เขาและเหนี่ยวไก แต่ปัญหาก็คือลูกกระสุนหมด เดวิดจึงใช้เหล็กตีไปที่หัวของบิ๊กจนเขาแน่นิ่งไป ส่วนชาลีก็ออกมาจากรถเช่นกัน และพวกเขาได้ยินเสียงของเอมมี่ข้างบนที่ถูกนอร์แมนจับตัวอยู่ ทั้งคู่ได้วิ่งขึ้นไปบนบ้าน ก็ได้เห็นนอร์แมนที่กำลังจะข่มขืนเธอ เดวิดจึงเข้าไปดึงตัวนอร์แมนออกมา ชาลีจึงเล็งปืนไปที่นอร์แมน บอกกับเขาว่า เราไม่ได้มาทำเรื่องแบบนี้กับเธอ ชาลีจึงวางปืนไว้ข้างๆเตียง เอมมี่ได้หยิบปืนที่ชาลีวางไว้ข้างเตียง ยิงไปที่นอร์แมนทันทีและยิงซ้ำไปหลายนัด จนชาลีเข้ามาแย่งปืนไป เดวิดจึงเข้ามาต่อสู้กับชาลี แต่ก็สู้เขาไม่ได้ ด้วยกำลังและขนาดตัวที่ชาลีได้เปรียบ พวกเขาสู้กันจนมาถึงชั้นล่างห้องรับแขก เดวิดโดนปืนจ่อที่หัว แต่เอมี่ก็ยืนถือปืนเล็งไปที่ชาลีและบอกให้เขาปล่อยตัวเดวิด ชาลีได้ยืนคุยกับเอมี่ นั่นปืนจากข้างบนใช่ไหม มันไม่มีลูก อย่ากลัวเลยนะ ผมจะปกป้องคุณเอง ขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นั้น เดวิดได้เอากับดักหมีตีเข้าที่หัวชาลีอย่างจัง จนกับดักหมีกดเข้าคอของชาลี จนชาลีต้องขาดใจตาย ตอนนี้ทุกอย่างก็จบลงแล้ว พวกชาลีและโค้ดตายกันหมดทุกคน และเดวิดก็เดินออกมานอกบ้าน ก็เห็นสภาพโรงนาที่กำลังถูกไหม้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง Straw Dogs อุบัติการณ์เหี้ยม หนังในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ในส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือข้ามหัวข้อไหนไป ผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ